วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมด้วย นายไชยา พรหมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะ ลงพื้นที่ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อติดตามโครงการก่อสร้างท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ บริเวณแหลมหิน ตำบลตลิ่งงาม และเดินทางไปเยี่ยมชมแปลงใหญ่ทุเรียนสาธิตของนายชัยณรงค์ ทองสุข ซึ่งได้รับมาตรฐาน จี เอ พี เป็นแปลงต้นแบบการเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทุเรียน โดยมีนายวุฒิพงษ์ เนียมหอม ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขต ห้า นางสาวจิตราราชแก้ว เกษตรและสหกรณ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตร ร่วมลงพื้นที่และให้ข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวข้อง จากนั้นได้พบปะประชาชน เยี่ยมชมนิทรรศการสินค้าโอท็อป พร้อมประชุมหารือบูรณาการร่วมกันในประเด็นน้ำประปาส่วนภูมิภาค ปัญหาขยะ การท่องเที่ยว และการขยายพื้นที่สนามบินนานาชาติสมุย